เอ่อสวัสดีครับวันนี้วันนี้ผมได้อยู่กับน้องน้ำขวัญ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแปะตัวที่เป็นเอ่อ ไอ จี กับ YouTube ไว้ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้น้ำขวัญกำลังจะทำ YouTube เนาะเห็นถ่ายแล้วคลิปสองคลิปเป็นเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับอะไร
ใช่ค่ะก็จะมี จริงๆแล้ว YouTube ที่น้องขวัญทำคือจะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ทั่วไปอ่ะ
เออของตัวเองกับเพื่อนเพื่อน
ใช่ ชอบแบบไหนอะไรยังไงอยากไปเที่ยวทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยน้องขวัญก็ก็จะทำบางทีก็จะแชร์เป็น
โอเค
how to อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเป็นกี่ อี พี แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้มีแค่สอง อี พี
โอเคก็ plan แต่ว่า plan จะทำเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะก็ต้องติดตามกันนะคะ
เออโอเคโอเคน่าสนใจพี่แอบไปดูเป็นเหมือนกับเอ่อคลิปแรกเป็นเที่ยวทะเลปะ
จริงเหรอ ใช่ที่ทะเล
เออเราก็ไปแชร์ว่าแบบเที่ยวทะเลเป็นยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเป็นไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะมีค่ะ ตอนนั้นอกหักไงก็แบบไปเที่ยวใช่ประชดผู้
ก็เลยไปเที่ยวทะเล เอ้าโอเคไม่เป็นไรสวยขนาดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องน้ำหอมก่อน
ค่ะ
เอ่อห้าตัวเดี๋ยวเราเรียงจากซ้ายมาขวาเลยง่ายๆนะตัวแรกก็รู้จักกันดีของผู้หญิงอ่าอันนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ อ่ะ
Miss Dior ใช่ไหมครับ Blooming Bouquet
ใช่ค่ะ
พี่เคยพูดถึงตัวนี้ประมาณสักครั้งสองครั้ง
อืม
เอ่อแบบสาวๆอ่ะเขาก็จะชอบใช้กันอะไรเงี้ย
เอางี้ส่วนตัวพี่เพชรชอบไหม
พี่ขอฉีด
มันเป็นโคโล
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปนู่นไปนี่ได้
โอเค เอาไว้พกพา
ถูก
อืมก่อนออกจากบ้านก็อาจจะใช้ตัวที่เป็นสเปรย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอออกไปแล้วก็อันนี้ใส่กระเป๋าของผู้หญิงเนาะได้
ทับไปด้วย
แล้วก็เอาไว้เติม เพราะกลิ่นของน้องเขาว่ามันเป็น floral อ่ะ มันเป็น floral เป็นดอกไม้ พี่ว่าพี่เคยพูดถึงว่ากลิ่นมันเหมาะกับลุคคุณหนู
ถูก
เออแบบ เอ่อหอมหอมดอกไม้แบบไม่ได้ตั้งใจจะฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเหมาะแล้วก็ฮิตมากเออเป็นกลิ่นเบาๆสบายๆหอมบวกกับกลิ่นตัวเองแล้วอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาๆสบาย
ไปเรียน ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
พูดง่ายๆคือว่าใส่ไปแล้วก็ลมลมพัดนิดหน่อยก็คือแบบหอมคนรอบข้างคือโชยๆใช่ใช่ใช่
เออหอมหอมโชยๆ หอมโชยๆเออ
แล้วมันดีน้องขวัญแนะนำเลยนะแล้วมันสะดวกพกพาไม่ต้องแบบถือไปเยอะแยะแล้วไปฉีดให้คนรอบข้างเห็นอ่ะ
เออคิดว่าคิดว่าการพกพาเป็นเป็น
เออ
point หลักของของตัว Miss Dior เพราะว่าเหมือนมันมันติดทนอยู่ประมาณสักสามสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ว่าด้วยอากาศด้วยปัจจัยหลายๆอย่างบ้านเราอ่ะบางทีสองชั่วโมงมันมัน
ไปแล้ว
อ่าแล้วแล้ว skin scent ของตัว base note ของเขาอ่ะมันจะเบาของมันคือกลิ่น
อืม
floral อ่ะมันจะเบาพอเบาเสร็จมันแทบจะไม่ได้กลิ่นเออแล้วยิ่งสมมติว่าคนที่ใช้อย่างน้ำขวัญใช้อ่ะแล้วเราใช้บ่อยๆเราจะรู้สึกชินกับกลิ่นเลยแล้วเราจะแบบเฮ้ยกลิ่นแม่งหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เติมอีกเติมอีกถูอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่มันไม่มันไม่ทำร้ายใครอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถือถือว่าเป็นดีนะครับน้ำขวัญใช้ตัวนี้ไปไปไหนครับเป็น everyday use ทั่วๆไป
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ไปเรียนไปเดินตลาดน้ำขวัญก็ใช้แล้ว
เออเออ เออเออเหมือน
แล้วก็มัน
สะอาดสะอาด
ใช่มันสะอาดมันไม่ฉุน
อ่า
แล้วคือเหมือนบอกบางอย่างอ่ะคือหอมหอมจนคนรอบข้างแบบเอียนอย่างเงี้ยอันนี้ตัวนี้ไม่ไม่ไม่เป็นนะคะ
โอเค อืม ตัวเนี้ย safe
ดีมาก
เออสบายสบาย Miss Dior Blooming Bouquet ส่วนตัวพี่ก็ก็ก็ชอบชอบพี่รู้สึกว่ามันมันหอมแบบแพง
ชอบใช่ไหม ใช่ค่ะแพง
หอมแบบแพงหอมแบบไม่ตั้งใจแล้วก็หอมแบบแพงก็อันนี้นะครับที่เด็ดอยู่มาเราตัวถัดไป
ตัวไหนด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บตัวีไฮไลท์อ่ะไว้หลังสุด อันเนี้ยเป็นตัวที่จริงๆห่างหายไปนานละ
อันนี้
เออห่างหายไปนาน
ใช่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะ
เออ Burberry Brit
ทุกคนต้องมี
เออ
แต่พอน้องขวัญใช้อะก่อนอื่นเลยอะ ตอนแรกเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบเฮ้ยกลิ่นมันจะดีเลยขนาดนั้นซื้อเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเด็ดตัวดีแล้วทุกคนต้องมี
อืม อืม อืมอืม
แต่พอฉีดเท่านั้นแหละคนรอบข้างก็บอกว่าเฮ้ยมันหอม
เออ
แล้วผู้หญิงอะชอบถามว่าใช้อะไรอันเนี้ยแหละเราชอบมากถ้าผู้ชายถามคือเฉยๆใช่แต่ถ้าผู้หญิงถามปุ๊บตัวนี้ดี
เออ ผู้ผู้หญิงถามเหรอ พี่ขอ ให้ความให้คำจำกัดความของมันคือเป็นอีกขั้นหนึ่งของ
มา
Blooming Bouquet
อืมใช่
เออ อันเนี้ยมันมีความ floral เหมือนกันนะ คือโน้ตหลักของเขาอะมันคือ floral เหมือนกัน แต่ว่ามันมีกลิ่น กลิ่นแบบส้มอะ
ใช่ใช่
เออมันมีกลิ่นส้มเจือๆมา มันทำให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย กลิ่นมันเหมือน Blooming Bouquet นะ แต่มันมีความ strong กว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความส้มเข้ามาเจือๆ มันเลยเหมือนสนุกขึ้น
ใช่มันจะ fresh มากขึ้น
เออ เออกลิ่นมัน fresh ขึ้น แล้วก็สนุกขึ้น เออแต่ขวดก็ก็คลาสสิกอ่ะก็คลาสสิกเป็น
ก็ธรรมดา เออ
Burberry คลาสสิก
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นขนาด ร้อยมิลลิลิตร นะ
อืมอืม เฮ้ยโอเคเลยนะอันเนี้ย
ใช้ได้นานเลย หอมใช่ไหมล่ะ
เออด้วยด้วยด้วยความส้มเข้ามามันมันสนุกขึ้นแล้วก็ fresh ขึ้นอย่างที่อย่างที่น้องน้ำขวัญบอกเลยอะ น้องน้ำขวัญก็ใช้ไปในวาระใกล้ๆกันเนาะสลับ
ใกล้ๆกันใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้จะออกแนวแบบ
เออ
ทางการเข้ามาหน่อยอาจจะไม่ใช่เป็นเอ่อ everyday use อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเพราะเพราะว่ากลิ่นมันมีความ
strong มากขึ้นด้วย
เออเตะจมูกมากกว่าเอออาจจะต้องอาจจะต้องเลือกที่จะใช้มากกว่าเนาะประมาณนั้นโอเค
ใช่ใช่ใช่ ถูก เดินห้างอะไรอย่างเงี้ยคือได้ต้องขอแนะนำนะ
เออแต่โดยส่วนตัวตัวนี้ก็ not bad เลยครับดีดีถือว่าดี เป็นสดชื่น floral ที่มีเอกลักษณ์จากโน้ตของส้มเข้ามาแทรกอ่าโอเคอ่ะผ่านไปสองตัวละ
ใช่ใช่
คราวนี้อ่ะมาสดชื่นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เรารู้จักกันดี
ตัวนี้เป็นตัวดังทุกคนต้อ่งมีอีกแล้ว
อา Jo Malone English Pear Freesia ทุกคนผู้หญิงยุคนี้ต้องมีติดบ้าน
ถ้าไม่มีคือแบบเอ๊ะ
คือแม่งต้องมีติดบ้านจริงๆ พี่ผู้ชายยังชอบเลย
ค่ะ
คือ Jo Malone เนี่ยพี่จะชอบที่เป็นกลิ่นผู้หญิงแล้วมีติดบ้านนะ แบบไว้ฉีดดมเองอ่ะคือเอ่อ nectarine English Pear Freesia แล้วก็จะมีเหมือน peony
ใช่แล้วตัวเนี้ยมันสามารถ
เออชอบอ่ะ
mix ได้หลายๆกลิ่น
ถูกครับ styling กันได้เออ
หลายๆบุคลิกใช่ค่ะ
อันเนี้ยเราใช้ไปไหน อ่ะอาจจะต้องบอกว่าสามตัวที่เราพูดถึงเนี่ยแม่งคล้ายกันนะ
อ่ะ อ่ะอันนี้เราจะใช้ส่วนใหญ่นะเราจะใช้แบบไปเดทตอนกลางวัน
เออ อ่า
กลางวันนะไม่ใช่กลางคืน
คือกลิ่นมัน unique มากต้องบอกอย่างนี้เออ
ใช่แล้วก็เราก็จะฉีดกับเอ่อสมมติว่าวันนี้เราใส่เสื้อผ้าประมาณว่าใสๆก็จะฉีดตัวเนี้ยอย่างเดียวถ้าสมมติว่าเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยก็จะฉีดแบบ
อืมอ่า
mix กับอีกกลิ่นหนึ่ง
อ่าโอเคที่ที่แม่วันนี้ไม่ได้เอามาโอเค
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ได้เอามาค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเสื้อผ้าที่เราใส่เป็นยังไงไม่ใช่ว่าโอ้โหเปรี้ยวมาเลยฉีดแบบอื้อหืออยู่ในลาเวนเดอร์
ใช่ใช่ใช่คือคือเสน่ห์ของ Jo Malone มันคือเอ่อด้วยโน้ต ส่วนผสมของเขาว่าเป็นธรรมชาติ
ใช่
เออพอมันเป็นธรรมชาติปุ๊บแบบมัน styling กันได้หมดเลย ของ Jo Malone กลิ่นนั้นกลิ่นนี้มัน styling กันได้ดีมาก
เหมือนแบบว่าอยู่ผู้ดีเป็นผู้ดีอยู่ในลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ให้ความรู้สึกเป็น Londoner นะ เฮ้ยกลิ่นมันอมตะอยู่แล้วอะคือ English Pear ไม่ต้องพูดมากเลยอะคือแม่งแทบจะเต็มสิบเลยซ้ำเออทุกคนต้องมี
ต้องซื้อต้องซื้อน้องขวัญบอกเลยต้องซื้อเลย ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับครึ่งครึ่งหนึ่งเออ
ใช้ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเดททุกวันนะก็ใช้ทุกวัน
<laughs> ไม่หรอกบางทีไม่เราเราไม่ไปเดทแต่เราอยากได้กลิ่นมันอะเออก่อนออกจากบ้านเราก็จะแบบ
ใช่ มันต้องมี
ขวางจริงต้องมีตัวนี้พี่ให้แบบแปดเก้าเต็มสิบเลยอะคือ love
มันได้ ค่ะ
love love คือสามตัวที่พูดมาแล้วเนี่ย เดี๋ยว wrap up สั้นๆ ใกล้ๆกัน
ใช่ใช่
อ่า safe สุดๆ ก็ Blooming Bouquet นะครับ
ใช่
ต่อมาอยากให้ความสนุกหรือ fun ขึ้นมาอีกหน่อยก็ Burberry Brit
ค่ะ
แล้วก็ Unique ก็ English Pear Freesia
อันนี้คือน้องขวัญชอบหมด
มีมีมีความ unique ใช่
ใช่น้องขวัญชอบหมด
วาระใกล้ๆกันคือเป็น daytime
ใช่ค่ะ
เอ่อหรือโพล้เพล้นิดหน่อย เออเออโพล้เพล้แบบตะวันจะตกดินได้นิดหน่อย
โอเค อึมครึมไหม
มาแต่สองตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นทึบๆละ
ค่ะ
อ่าอันนี้ต้องมีความแบบพิศวงแล้ว อันแรกคือ Gucci Cutie Cutie
แต่ฉันไม่ guilty นะฉันเรา
<laughs> โอเค
ตัวนี้
ใช้เกือบหมดเหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ก็คือจะจะสเปรย์เป็นตอนกลางคืนนะคะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยน่าค้นหา
ตอนเออคือตอนกลางคืนอันนี้แทรกก่อนไอ้พวกน้ำหอมกลางวันกลางคืนอ่ะเราแยกได้ง่ายๆน้ำขวัญไอ้พวกขวดใสๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
สดชื่น
สดชื่นไป
ไอ้พวกขวดทึบๆอย่างเงี้ย สุ่มเสี่ยงคือล่อผู้แน่นอน
ถ้าไม่ฉีดเราพูดเราจะไปล่อใครก็ต้องแบบ
ใช่
เออ
<laughs> มนุษย์เราเกิดมาต้องมีคู่ดิ
หอมไหม
พี่ชอบนะ เป็นแบบ เหมือน pepper หน่อยอะ
แล้วคือตัวนี้คือน้ำขวัญฉีดเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเคยหลงไปฉีดกลางวันแต่ว่ากลิ่น
เพื่อนทักเลยนะ
ใช่ กลิ่นของเขาอะมันมันฟุ้งมาก
เออมันฟุ้ง
แล้วก็มันไม่ได้ฟุ้งแบบเวียนหัวแต่มันไม่ควรฉีดตอนกลางวันนะคะ
เขาเรียกว่าศัพท์ของมันเรียกว่าการกระจายตัวของน้ำหอมแบบเนี้ยแม่ง
ใช่
barrier ใหญ่มาก มันเหมาะที่จะแบบไปใช้กลางคืนมากกว่าด้วยเหตุผลว่าเราใช้ไปเนี่ยมันโชยไง
อืม
ผู้ก็จะหันควับหันควับว่าแบบกลิ่นอะไร
หอมไหมอะชอบใช่ปะ
หอมมันเป็นมันเป็นโทนแบบ pepper แล้วก็หวานหวานหน่อย
อ่า คือมันไม่ใช่กลิ่นแบบเลี่ยนๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอสเปรย์เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่แบบ เขาเรียกว่าไงไม่ไม่จัดจนเกินไปเหมือนเขาค่อยปล่อยกลิ่นออกมาแล้วคือเราถ้าเกิดเรามีกลิ่นตัวหรือเต้นในผับในคลับหรืออะไรเงี้ยผสมกับเหงื่อ
ๆอืม น้องกลบเราได้
ฉัน
<laughs> อะไร
มันไม่ได้เป็นอย่าง คือมันจะ mix กับ mix กับกลิ่นของเรา
แล้วออกมาดี
ใช่ออกมาดีคือไม่ได้แบบอุ้ยน้องคะกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรมันไม่ใช่
อ่า โอเค โอเคโอเคโอเค
คือตัวนี้ก็โอเค
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วพี่ว่าตัวนี้ก็ดีนะเป็นเป็นน้ำหอมอีกตัวนึงพี่ไม่เคยพูดถึงเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยพูดถึงเลยเพราะว่าน้ำหอมที่ไปเที่ยวสำหรับผู้หญิงอะพูดหลายมันมีหลายตัวไง
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ก็ ถ้าให้เรทคะแนนก็อยู่ประมาณแปดนะ
อ่า
ไม่ได้เป็นน้ำหอมไปเที่ยวกลางคืนที่หนักแบบหวานเลี่ยนอย่างที่น้ำขวัญบอกมันมีความสดชื่นจาก
ค่ะ
fruity แล้วก็ pepper
ใช่มันมีความสดนะ
มันเลยแบบไม่ได้หนักหวานเจี๊ยบ
ค่ะ
เออไม่เวียนหัว ก็เท่ดี
เท่ เท่
Gucci Guilty เท่ดีถือว่าใช้ไปเที่ยวก็ถ้าคนที่ชอบโน้ตที่แบบอยากได้น้ำหอมที่เข้มข้นขึ้นมาอีกหน่อยแต่ไม่อยากเลี่ยนอ่ะ ก็ตัวนี้เป็นคำตอบตัวนี้เป็นคำตอบครับถือเป็น
ใช้ได้ค่ะ
good choice ของน้องน้ำขวัญและแล้ว
ตัวสุดท้าย
ก็มาถึงตัวที่เรา mention ไปเมื่อตอนต้นคลิปว่า
ใช่
น้ำหอมอะไรวะไม่อย่างกับเลโก้แต่น้ำขวัญบอกว่ามันเป็นน้ำหอมที่พี่รู้ไหมว่ามันออกข่าวอย่างนั้นอย่างนี้หนูเลยรีบคว้ามันมาใช่ไหม
นี่ไปคว้ามาแล้วเมืองไทยไม่มีขายแล้วนะตอนนี้เขายังผลิตอยู่ไหมอะ
พี่ไม่แน่ใจแต่เท่าที่เท่าที่เข้าใจมาเหมือนมัน
เออ
discon ไปแล้วคือเลิกผลิตไปแล้วก็อาจจะต้องไปหาซื้อแบบตามแบบอีบง
ใช่
eBay เนาะ
ใช่ค่ะมันเป็น rare item มากแล้วก็คือกิ๊กก๊อกกล็อกกองแกงมาก packaging คือน้องขวัญไม่ชอบเลยบอกก่อน
ต้องบอกว่าไม่เคยไม่เคยดมเหมือนกันนะมาดมพร้อมกันเนี่ย
คือเป็นน้ำหอมลาหูอ่ะ
ไหนลองพูดไปพูดไปขายของที่มันยังไงตัวเนี้ย
เอาอย่างนี้ ไม่มีไม่มีสปอนนะแต่ว่าน้ำขวัญจะใช้น้ำหอมตัวเนี้ยคือรู้เลยว่าเฮ้ยวันเนี้ย ต้องได้อะไม่ได้ทีนี้คือไม่ได้ได้อย่างนั้นอาจจะแบบต้องมีคน
ต้องมีคนเหลียวหลังอ่ะเออต้องมีคนเหลียวหลังอ่ะ
อ่ะใช่ กลิ่นเขาจะเซ็กซี่มากมากมาก
เออ
แล้วรู้สึกยังไงอันนี้ก่อนต้องถามผู้ชายอ่ะฉีดแล้วรู้สึกไงได้กลิ่นอะไร
ในฐานะที่ดมนะ
อ่า
มันแตกต่างจากน้ำหอมล่อผู้ตัวอื่นๆที่พี่เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้ตั้งหลายคลิปแล้วอะ
ค่ะ
ตัวนี้มีความขนมอะ
ขนมใช่ไหม
เออมันมีความแบบ เป็น food scent อะคือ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 แดกได้อะ
ใช่
คือคือมันเป็นแบบกลิ่นที่แบบ
ต่อแล้ว
กินได้อะ แล้วก็
ดีมาก
ไม่ได้หนักมากจนเกินไปมีความสดชื่นจาก fruity ในเนื้อของเขาเอง
ใช่ค่ะ
แต่แม่งมิติมันแบบ มิติ
ดมอีกใช่ไหม
เออมิติมันแบบมันเป็นน้ำหอมแปลกและ unique มากเลยอะมากเลยอะ
คือคือพอดมแล้วอะต้องกลับมาดมอีกมาดมซ้ำๆเหมือนกับแบบผู้ชายเดินผ่านอะก็ต้องเดินผ่านอีกอะ
เออ อะอย่างนี้มันเหมือนกับน้ำหอม ล่อผู้ใช่ไม่ผิดนะคำพูดนี้แต่เป็นน้ำหอมล่อผู้ที่ไม่มีความ mature
อืมอืม
เนี่ยอะถ้าความ mature จะเป็นล่อผู้อีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยตัวนี้เหมาะที่จะล่อผู้แต่เป็นล่อผู้ ที่อายุไม่เกินสักสามสิบ
สามใช่ใช่ใช่
เอ่อผู้นั้นอายุไม่เกินสามสิบหรือสามสิบสอง
อ๋อ
ถ้าถ้า mature มาก mature มากคือ
อ่า
จะเราจะยิ่งแก่เราจะชอบอะไรที่มัน simple
ใช่ใช่ใช่
เรียบแต่แพงเรียบแต่ไม่ซับซ้อน
อืม
อันนี้ซับซ้อนน่าดม ดมแล้วอยากดมอีกอย่างที่น้องขวัญบอกแต่เป็นกลิ่นที่
ใช่ค่ะ
ใช้คำพูดไม่ถูก แต่แม่งมันมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์จริง ๆ มีเสน่ห์จริง ๆ แต่ไม่ได้แบบ ถ้าน้องขวัญเดินมาอย่างเงี้ยยังได้ เพราะน้องขวัญยังแบบดูสดใสใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิง mature เป็น working woman อะแล้วใช้กลิ่นเนี่ยไม่เหมาะ
อ่า ใช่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 
อ่าต้องเป็นยังดู look young อยู่
อืม
อ่ายังดู look สนุกสนานยังยังอยู่
ใช่พูดง่ายๆว่าใส่ไปตอนกลางคืนอ่ะฉีดไปเลยพอสเปรย์ออกจากบ้านปุ๊บต้องแต่งตัวแบบล่อด้วยนะ
เออ เออต้องต้องมีความแบบ
รู้สึกอยากขวา
play นิดนึงอ่ะเออแต่ถ้าไปแบบชุดแบบ
เออ
formal smart casual อย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เออคือต้องใช้ให้ถูกทาง
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วน้องขวัญคิดว่าใช้แล้วอะกลางวันอะใช้ไม่เหมาะไม่ได้
เออ
ต้องใช้ตอนกลางคืนเท่านั้นนะ
จริง
ตัวเนี้ย
ยั่วเกินไปที่จะใช้กลางวัน
ประชุมอยู่
กลิ่นเออกลิ่นกลิ่นมันยั่วเกินไปที่จะทำให้แบบสมมุติว่าไปประชุมกับหลาย
หันว่า
ๆ ท่านเนี่ยแล้วมีคนร่วมประชุมเนี่ยแม่งเขาเสียสมาธิได้เลย
ค่ะ ใช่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 
เออเขาเสียสมาธิได้เลยว่าแบบใช้อะไรแล้วมันจะเป็นดาบสองคม เสียสมาธิในที่เที่ยวมันคือถูกต้อง มันคือการ attractive แต่เสียสมาธิในห้องประชุม มันคือการมันมั้นคือการ
มันไม่ได
distraction
ใช่ค่ะ
เออมันไม่ใช่ มันไม่ได้แบบเฮ้ยกูต้องโฟกัสกับงานแต่แบบน้ำขวัญ you you ฉีดอย่างนี้มาแม่ง
น้ำหอม
distraction เนี่ยมัน lost focus
ใช่ค่ะ
เออเอาเอาเป็นว่าพี่ใน
ให้คะแนนเท่าไหร่
คะแนนความยั่วนะ
อ่า
พี่ให้เก้า
โอ้
ของของ under age นะ
ย
under age ไม่ mature นะครับ
ค่ะ
ให้เก้าแต่ถ้า mature ขึ้นไปไม่แนะนำ
ใช่ใช่
ถ้า mature จริงๆไม่แนะนำ
อืม
สถานที่ที่คุณไปแม่งคือมันคือ club lounge โรงแรมไม่แนะนำแต่ถ้ามันเป็นคลับแบบวัยรุ่นอ่ะ
อืม ตืดน้องขวัญแนะนำเลย
เออมันใช่
ได้ตืดตืดแน่นอนอ่ะ
ตืดตืดเลยแหละ ได้ตืดแน่นอน เออเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าดีมากๆตัวนี้ ต่อแล้วแพ็กเกจทำไมเนาะอย่างกับเลโก้
คือ packaging คือไม่ได้
เออ
อย่างอย่างที่สองคือไม่มีความดึงดูดใจ
หรือหรือ packaging เขาพยายาม represent ความเด็กป่ะ
สีแดงนี่หรอ
แล้วแบบ represent ความแบบ
อ่ะ
ไม่ด้วยวัสดุ material ไม่ได้เป็นแก้ว ไม่ได้เป็นมันคือพลาสติกอะแล้วก็
อืม อืมกองแกง
เออให้ความรู้สึกมันคือเด็กอะ
ใช่ใช่
เอออาจจะเป็นไปได้ที่เขาต้องการจะ represent
แบบนี้
แบบไหน
อ่า
เออ งั้นก็โอเค แต่มันตอบโจทย์จริงๆแล้วก็แม่ง มันก็มันมันก็รอบคู่จริงๆอะ ไม่แปลกที่
ใช่ค่ะ
ที่เอ่อที่จะเคยมีข่าว
มันจะเคยมีข่าว
เพราะว่า
อืม
นอกจากลุคแล้วอะกลิ่นนี้มันโดดเด่นอะ
อืม
เออมันโดดเด่นมันอาจจะแบบติดอยู่ใน
ค่ะ
สมองของผู้ต้องหา แล้วก็แล้วก็เลย mention แม่งขึ้นมา
เอางี้ดีกว่าทั้งหมดที่พูดมาอย่างเงี้ยพี่ไปชอบกลิ่นไหนสุด
แม่งทีเด็ดอะ ชอบอยู่แล้วโดยทุนเดิมอะ
อ่ะ
คือ Jo Malone
ค่ะ
อ่าอันนี้คือทุนเดิมที่เราชอบอยู่แล้ว แต่กลิ่นใหม่วันนี้ที่แม่ง win เข้ามาคือกุชชี่
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ Gucci Rush
อืม
เฮ้ยมันมีความ unique จริงๆ แล้วก็มีความ play ที่เด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่
เอออ่ะอันนี้ ชอบมันชอบหมดแต่ว่าใช้ไปเมื่อไหร่ ใช้ไปในวาระโอกาสอะไรมากกว่า อันนี้ก็ชอบกับ Guilty ก็เป็นไปเที่ยวสบายๆสำหรับทางเลือกคนที่ไม่ชอบน้ำหอมหนักอะหวานหนักๆ
อืม
อันนี้จะเป็นสดชื่น pepper fruity ใช้ง่ายกว่าหวานๆหนักๆเออก็ก็ถือว่าเป็น
ใช่
good choice ส่วนน้องอีกสองตัวแรกที่พูดถึงนะครับ มันเป็นคอนเซปต์ของน้ำหอมคลังน้ำหอมคุณหนูอยู่แล้วอะเออ
ต้องมีนะ
เออ Blooming Bouquet ก็ก็คุณหนูธรรมดาเลยปกติ คือ you ใช้แล้ว you หอมแบบแพงๆอะตัวนี้ก็สนุกมี unique ขึ้นมาหน่อยด้วยด้วยกลิ่นโน้ตส้ม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ทุกอย่างอะมันเป็นมันเป็นตัวเด็ดตัวดังของแบรนด์นั้นเลยซึ่งเราต้องมี
ใช่ ใช่ ใช่มันมันอย่างนี้ คือน้ำหอมมาพี่อะชอบอยู่แล้วพี่ไปมองว่าน้ำหอมแม่งคือ
ค่ะ
มันคือเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นมันคืออ c เซสซอรี่หนึ่งชิ้นน่ะ ยกตัวอย่างน้ำขวัญเคยไหมว่า เอ่อแปลกว่ากลิ่นนะแม่งเหมือนจะไม่สำคัญนะ
อืม
เคยไปที่ไหนแล้วเราแบบ นึกเราได้ดมกลิ่นเนี้ยแล้วเรานึกถึงสถานที่ใดๆบางสถานที่ป่ะ
เคย
น้ำหอมมันมีเสน่ห์แล้วมีความแปลกตรงนี้คือ เอ่อนอกจากเราจะจำภาพหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ remind เราได้แล้วอะเช่นรสชาติเฮ้ยเราเคยกินร้านร้านนี้เรากินร้านอาหารร้านนี้แล้วเฮ้ยแม่งเหมือนที่แม่เราทำหรือเหมือนที่ที่บ้านเราเคยทำให้สมัยเด็กแล้วเราจะนึกถึงได้มันก็คือหนึ่ง
อืม
sense ก็คือรสชาติเนี่ยกับอีกบางอย่างที่แปลกมากคือได้กลิ่นนี้แล้วแม่งไปนึกถึงสถานที่นั้นที่เราเคยไปกับคนนั้นเคยเป็นไหม
เป็นเป็น
เออแม่งนี่คือความแปลกของกลิ่น
ใช่แล้วคือคือเหมือนที่บอกว่าเราใช้กลิ่นไหนอะกลิ่นตัวนั้นจะบอกว่าเราเป็นยังไง
เออ ใช่
แต่งตัวยังไงคือต้องบอกว่าน้ำหอมทุกอย่างอะมันเสริมบุคลิกภาพนะ
มันเป็นเสริมความเป็นตัวตนของเราให้ชัดมากขึ้น
ต้องมี ใช่ค่ะ ใช่เหมือนที่บอกว่าเฮ้ยอยากไปรอบผู้ใช้ตัวนี้เลย
เออ เออ
ถ้าอยากไปประชุมต้องใช้อีกตัวหนึ่งถ้าอยากให้ดูว่าเออมาชัวร์หน่อยก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่น้ำหอมต้องมี
ต้องมีแล้วมันจะมีอีกอย่างเคยไหมที่ได้กลิ่นน้ำหอมของผู้ชายที่เราไปเดทด้วยหรือเพื่อนเราก็แล้วแต่ไปนึกถึงแฟนเก่า เคยไหมประสบการณ์อย่างนี้มีไหมแม่งไปนึกถึงแฟนคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ไหมคือส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะใช้น้ำหอมกลิ่นที่แบบ
เออเออเออ
คล้ายๆ
เออคล้ายๆกัน
เขาจะมีแบบเป็น
ความหลากหลายของผู้ชายมันน้อยเหมือนเหมือนเสื้อผ้าอะ
บางอย่างเราคิดถึงเขามากใช่ไหม
อืม
ก็ไปที่เคาน์เตอร์เลยแล้วไป <laughs> ไปดมแล้วแม้กระทั่งหรือว่า
อย่างน้อยมันพอทุเลาบรรเทาความคิดถึงเราหน่อย
ความคิดถึงนะต้องบอกว่าความคิดถึง
เออเออ
หรือแม้กระทั่งเราเดินผ่านเราก็จะมีแบบเออคุณผู้ชายเนาะเดินผ่านแล้วก็
เออ
เฮ้ยเขาฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ย
มันนึกถึง
มันนึกถึงเหมือนที่บอกคือน้ำหอมมันมัน
เออ
represent บุคลิกของเราเลยอะ
จริงแล้วมันทำให้เราจ
ใช่
เห็นด้วยดีใจครับที่มี
อืม
นะที่น้ำขวัญก็ชอบน้ำหอมเหมือนกัน
ใช่เราชอบมาก
เออ ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้เจอกัน เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ไปแจมคลิปน้องขวัญ
ได้มาเลยน้องขวัญยินดีมากค่ะ
เออถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปแจมกันครับแล้วก็ วันนี้ขอบคุณมากที่มาให้ความรู้ในอีกมุมหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วแขกรับเชิญพี่หลากหลาย น้องขวัญก็เป็นหนึ่งที่ represent ความที่เป็นผู้หญิงที่กำลังจะถึงเข้าสู่มาชัวร์แต่เรายังมีความสนุกสนานอยู่ตราบใดที่เรายังมีความสนุกสนานเราก็ไม่แก่เว้ย
ใช่ ก็
เหมือนกันเอ่อคือเริ่มมีเริ่มมีความ
whatever อย่างไง
mature แล้วก็แบบเป็นแบบนักศึกษาเอ่อสะศีลเพิ่งจบแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ใช่
plan move ไปไปที่นิวยอร์ก
ค่ะ
เออก็มาแชร์ในแง่มุมของบุคลิกผู้หญิงอย่างน้องน้ำขวัญหรือว่าเฮ้ยบุคลิกหรือคอนเซปต์การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเลยมันก็อาจจะแบบ มันก็จะเป็นน้ำหอมที่อยู่เอาไป adapt
ใช่
เหมาะกับคลังน้ำหอมของตัวเองได้เออให้ความรู้
แต่ที่แน่ๆคือแบบที่เอามานั่นคือ
ใช้จริง
confirm แล้วว่าผู้ชายก็ยังชอบ
เออก็ชอบจริงก็ชอบจริงแล้วทุกอันที่เอามาคือน้ำน้ำขวัญใช้จริงอ่ะ
ใช้จริงเลย
ทุกขวดมันลดอ่ะมันไม่ใช่เต็มเต็มไม่ใช่เต็มเต็มมันคือลดไปแล้วจริงๆครับ
แต่จริงๆถ้าไหนไม่ใช้เราจะไม่เอามาแล้วเราก็จะไม่ไม่
เออ
recommend ก็จะให้คุณแม่ไปเลย
เออ ดีครับ sincere จริงใจจริงใจขอบคุณมากนะเอาไว้วันหลังเรามาเล่นกันใหม่
ไปได
คร้ับขอบคุณครับถ้ามีอะไรสงสัยอยากถามหรืออยากได้กลิ่นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ส่วนวาร์ปน้องขวัญไว้ด้านล่าง
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย